เริ่มใหม่ ซื้อผลไม้ ไหว้วันพระนะคะ พ่อพ่อไม่ค่อยอยู่ตรง
มันเลยได้ร้านสังฆทานนะทาง ได้ร้านสังฆทานไปทางนั้น
ป้าว่าให้ซื้อเท่าไหร่ก็ ปลา
ป่ามือหนึ่ง ป่ามือหนึ่ง
มีบ่
รอ
นี่เด็ก มีแต่ปลาคอ
บ่มี
มีแต่ปลาอันนี้ ไม่
เขายังมีปิ้ง
ได้เด้อจ้าซิมได้เด้อค่ะเด้อขัวกับมีทอดกับมีจ้า
เออแมงที่ซ้อนนี่
นี่ขัวจ้ะอันนี้ทอดห้าสิบจ้ะอันนี้เต้า
ก็
อ๋อ
อะไรห้าสิบ
อันนี้จะห้าสิบอันนี้เต้า
อืม
ปลาเรากินอยู่บ่
โคเรียบร้อยแล้วบ่เนี่ย
อืมขัวราคาซุกละซิมเนี่ยเลยมีตะไคร้ค่ะ
ตัว
บ่
จ้า
นี้บ่ทันคั่วตัวนี้คั่ว
ขัวราคาตัวนี้ทอดตัวนี้ขัวค่ะ
อ๋อตัวนี้คั่วตัวนี้
จ้า
จ้า ไข่เต็มทอด
อืม
แซ่บ
นัวบ่
แซ่บนัว
เอาของอันนี้อันนี้ซิมได้ปะ
ซิมละล่ะเดี๋ยวแม่ก็มาให้ซิมละค่ะ ซิมเลย ถุงละยี่สิบบาทคนซิมแล้วเพิ่นแซ่บเพิ่นอยากซื้อ
เดี๋ยวเด้อ
สามบาท
ซิมเบิ่งก่อนถืกใจก็เอาบ่ได้ยากเฮา
จ้าถือใจก็เอาบ่ได้ยาก
ไปค่ะซิมซิม
ข่อยกินเบิดเทื่อละ
ถูกใจก็เอาไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไร
สองมื้อวานนี่ ไปปอกไปข่อยก็กินเบิดสองถุง เอาแซ่น้ำปูนกินหลายก็บ่เป็นหยังคนเจ็บท้องเจ็บไส้ เฮ็ดก็บ่ได้ใส่อันสีใส่หยังหั้นนะเฮาเฮ็ด
มาละสิบบาท สิบบาทจ้า
ธรรมดา ใส่น้ำปลา
เอามาโทรมาต่ำอยู่ว่าปุ๊
ตำมะเขือเลยกินกับอันนี้พอดีเลย
เรียนตำบักทั่ว
กับถั่วนี้
ถั่วหวานหวานกรอบเป็นลาง เอามาโทรว่าทั่วบ้าน
เอารถเอารถ
ก็มันสิหวานกรอบต้องใส่นมจืดต้องมันหวานกรอบดี
แมงดาก็ได้ตัวเดียว
ยี่สิบบาท
ห้าสิบยี่สิบเจ็ดสิบ แข็งนี่แหละ เจ้าหมักหนูคนอ่อนกว่าเจ้านั่น ไม่คอยพูดอยู่ดอกว่าเจ้าหมักยังน่ะ เอ้ยยายบึ้มมาระวังหูเหี้ย
อ่า
แม่
บ่ธรรมดาเด้อว่าติ สองข้างเด้อบ่ได้ข้างเดียวเด้อ
บัว
ได้ต่อ
เห็นดาวเห็นเดือนติ
เขามาห่อละเศร้าได้อยู่บอกคะนี่นะ
ที่ห่อละสี่สิบจ้า
โอ้ไอ้ต้องห่อละสี่สิบ
จ้า เสียบอยู่เด้อ
กินอยู่ปุ๊
โปรดย่าอชิ
<laughs>
ต้องแวะต้อง
ต้องแวะ
เสียบเสียบเลย เอาเอา
แวะต้องซื้อเลย
เอาห่อหนึ่งบ่
จ้าเอาห่อหนึ่ง
แวะต้องซื้อเลย
ย่า
ฮะ
พอจะเข้าห้องน้ำ
เออ
จะรอซื้อของแล้ว
อันนี้คือขาดกันนะอาชีพเครื่องมืออันนี้ไหม
อ่ะ <laughs> ลองเครื่องมือ
เครื่องมือหากินได้ค่ะ
แมน
เนาะอาชีพไผอาชีพมันเนาะ
<laughs> แมนจ้ะ
แล้วข่อยก็อยากเฮ็ดอยู่เด้เฮ็ดบ่
บ่
เฮ็ดบ่เป็นเด้
<laughs> จ้า
เก่งเด้เนาะ เพราะว่ามันเจ้าเก่งเด้
ค่ะเอ็ดไปเรื่อยๆเอ็ดไปนี่ล่ะเท่าแล้ว
เก่งเก่ง
<laughs>
อะไรแห้งเขาแห้งเก่ง เก่งดีกว่าไป
แมนแพ้วเท่าแล้ว
เบิ่งเหรียญไปเนาะอันนี้เฮาเฮ็ดเหรียญไปแล้วเฮาได้เงินพร้อมไว้ดีเก่ง
จ้า <laughs>
ข้อยอิจฉาเจ้าอยู่เด้อนี้
บ่ อ่า มาที่ร้านเทียนอันสังฆภัณฑ์ อันนี้เป็นกล้องนี่เท่าไหร่คะนี่นะ แม่พ่อค้าเป็นตัวแม่ค้าเป็น
ลุกแล้วบ่นี่ ว่าสิรอเอาฮ้อนๆหมูแม่นบ่นี่
เนื้อครับ
เนื้อ เอา มาถ่ายคอนเทนต์บ่
อ๋อจ้า
ตั้งกล้องไว้
<laughs>
ขออนุญาตคนปิ้งกันเด้อ
อ๋ออันนี้ปิ้งแล้วเลิกคะนี่นะ
สามสิบห้าโอ้ยสามสิบสามสิบห้าครับ
อันนี้เด้
เก้าห้าครับ
เก้าหา เอาอันนี้สองตัวนี่ละค่ะ
เอาอุ่นมา
อุ่นอยู่ค่ะ เราก็จะต่อต่อ อกไก่เอาอกไก่ให้นะคะ อกไก่ จ้า เอาสองสองลูก ดูว่าปุ๊หายไปไหนแล้วปุ๊เอ้ยอยู่ไหนนอน เดี๋ยวเราก็จะไปดู เสื้อกันหนาว
อืม
ปุ๊ <laughs> กันเร็วหาปุ๊ไปอยู่สิเลย นะ
ข้อยก็ออกมาข้อยก็หาจ้ะ ครบแล้วบ่ทูบ
อืม ผู้
ไก่
ไก่แล้วก็
ปลาดุกให้ป้า
มาดูให้ป้าแล้วมาถั่วแล้วเมื่อตามมันนี้แล้วบอกอีกอยู่บอกหรือเอาอีกอยู่บอกเลยนะเลย
เอาละตำบักถั่วจีซ้อนเฮาก็กิน
เนาะ
กินไข่กินเพื่อ
ไป แล้วแล้วไปภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะเจอกับน้องปุ๊แล้ว <laughs> ไปซื้อ ดินให้น้องน้ำมนต์ แล้วก็ส่งนักเรียนแล้วก็ไปซื้อดินให้น้องน้ำมนต์อีกแล้วก็มาตลาด ตามหาผลไม้เก้าอย่าง ภารกิจเช้านี้นะคะ เราก็ไปที่วังปู่กัน ซื้อธูปซื้อเทียนเพราะว่าธูปเทียนมันหมด เทียนขาวหมด